ลากแทงแซงยิงเปโดรเล่นจริงไม่มีซ้อม ในเกมที่ทั้งโลกมองไปยังตัวท็อปของเชลซี ไม่มีใครคาดคิดว่าตัวแปรเปลี่ยนเกมจะเป็นชายไร้ชื่อบนสกอร์บอร์ด ไม่มีแอสซิสต์ไม่มีประตู แต่ทุกจังหวะที่เขาแตะบอลเนี่ยคือประกายไฟที่จุดระเบิดแนวรุกของเชลซี ชูเอาเปโดรไม่ได้เป็นคนยิงแต่เขาเป็นคนเปลี่ยนเกม เขาไม่ได้ยิงแต่เขายิงความเชื่อของทีมทิ้งไป ก่อนเขาจะมีบทบาทเชลซีเจอกับพาลเมรัสแบบอึดอัดเนี่ยต่อบอลไปมาก็จริง แต่ไร้ความเฉียบคม เกมรุกดูฝืดราวกับฟันเฟืองเครื่องยนต์ติดสนิม แต่ทันทีที่เปโดรได้สัมผัสบอลครั้งแรกความเร็วเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนความมั่นใจกลับมา เขาอาจไม่ได้จบสกอร์แต่เขาเริ่มต้นทุกสิ่ง ลากแทงแซงยิงสี่คำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเลขสถิติ แต่เกิดจากสายตาที่ทุกคนดูบอลในคืนนี้ ลากลากผ่านกลางสนามได้มีแบบไม่กล้าปะทะ เขาใช้การเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศเกมรุกจากนิ่งเป็นเดือด ลากจากด้านข้างตัดเข้าใน ลากหลบแนวรับแบบมีชั้นเชิง ลากเหมือนรู้ว่าจะจบที่ไหน แม้ไม่ใช่คนสุดท้ายที่ยิง แทงไม่มีแอสซิสต์แต่มีทุกจังหวะที่ทะลุช่องที่น่าขนลุก การส่งบอลเร็วในจังหวะเดียวทำให้เพื่อนหลุดขึ้นหน้าได้หลายครั้ง เขาเห็นช่องที่คนอื่นยังไม่เห็น บอลของเขาคือคำถามที่แนวรับพาลเมรัสไม่มีคำตอบ ส่วนการแซงทุกครั้งที่เขาวิ่งดึงตัวประกบแนวรับอีกฝ่ายต้องหันมอง เขาแซงกองหลังด้วยสปีด แซงเพื่อนบางคนด้วยความคิด และแซงความคาดหวังของแฟนบอลไปได้ไกล การยิงแม้บอลไม่พุ่งจากเท้าเข้าสู่ตะข่าย แต่ทุกการเคลื่อนที่ของเขาเปิดทางให้เกิดประตู เขาอาจจะไม่ได้ยิงเอง แต่เขาทำให้คนอื่นยิงได้ง่ายขึ้น เปโดรเล่นแบบไม่ต้องมีชื่อในสถิติ แต่มีชื่อในทุกบทบาทหลังสนทนาของเกม เขาคือคนที่เติมพลังให้เกมรุก เขาคือคนที่ทำให้กองหลังพาลเมรัสไม่กล้าดันสูง เขาคือคนที่ทำให้แฟนบอลลุกจากเก้าอี้เวลาบอลมาที่เขา และเหนือสิ่งอื่นใดเขาเหมือนเล่นแบบไม่ต้องรอคำสั่งจากใคร เพราะเขารู้ว่าหน้าที่ของเขาคือการเปลี่ยนเกม เกมนี้ไม่มีตัวเลขของเปโดรอยู่ในสกอร์ แต่เขาคือตัวเปลี่ยน mood ของเกมทั้งเกมทั้งหมด บางครั้งนักเตะคนหนึ่งไม่ต้องยิงไม่ต้องมีแอสซิสต์แต่เขาเปลี่ยนจังหวะเกมได้ก็พอแล้ว และคืนนี้เปโดรทำแบบนั้นอย่างเต็มตัว ไม่มีชื่อในไฮไลท์แต่มีชื่อในใจแฟนบอล คืนนี้เขาไม่ได้ยิง ก็อย่างบอกอยู่ เขาไม่ได้แอสซิสต์แต่เขาทำให้เกมของเชลซีตอนนี้นะ เดินไปข้างหน้า เขาทำให้พาลเมรัสถอยหลัง และทำให้โลกรู้ว่าลากแทงแซงยิง เปโดรเล่นจริง ไม่มีซ้อม สิ่งที่มาเรสกาเห็นในตัวชูเอาเปโดก็คือกุญแจสำคัญในเกมรุกของเชลซียุคใหม่ เอนโซมาเรสกาโค้ชใหม่ของเชลซีเนี่ยไม่ได้มองชูเอาเปโดเป็นแค่ผู้เล่นดาวรุ่งธรรมดา แต่เขาเห็นมากกว่านั้น ก็คือความฉลาดทางเทคนิคหรือว่าฟุตบอล ไอ คิว ที่น่าทึ่ง มาเรสกาเชื่อว่าเปโดไม่ใช่แค่นักเตะที่มีทักษะเทคนิคสูง แต่เขายังมีความเข้าใจในเกมที่ลึกซึ้ง รู้เมื่อไหร่ควรเร่ง รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเคลื่อนที่อย่างไร และที่สำคัญคือการเลือกตัดสินใจถูกต้องภายใต้ความกดดัน สิ่งนี้แหละทำให้มาเรสกาดูว่าเปโดเหมาะกับการเล่นระบบที่เน้นเกมความรวดเร็วและฉลาดในการเคลื่อนที่บอลของทีม ส่วนความขยันมาเรสกาก็มองเห็นและความตั้งใจแบบไม่ลดละ การฝึกซ้อมการลงสนามของเปโดแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ เขาอาจจะไม่เคยยอมแพ้ในจังหวะที่เสียบอล พยายามไล่บอลกลับและสู้กับคู่แข่งทุกครั้งด้วยพลังเต็มเปี่ยม มาเรสกาเห็นว่าเขาคือคนที่พร้อมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะในทีมระดับสูง ส่วนความสามารถในการสร้างโอกาสมาเรสกาก็เห็นและการเชื่อมเกม แม้ว่าเปโดจะยังไม่ใช่ดาวซัลโวหรือแอสซิสต์สูงสุด มาเรสกาก็มองว่าเขาก็คือเครื่องจักรเชื่อมเกมระหว่างกองกลางและกองหน้า มีจังหวะการแทงทะลุช่อง การเปิดบอลเร็วฉับไว และการสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำให้เกมรุกของเชลซีนั้น มีมิติและน่ากลัวมากขึ้น แล้วก็ความมั่นใจและความนิ่งสนาม ความนิ่งและความมั่นใจของเปโดรเนี่ยทำให้เขาไม่หวั่นแม้จะในสถานการณ์ที่กดดันสูง มาเรสกาเห็นว่าเขาเนี่ยเริ่มมีบุคลิก เป็นผู้นำในสนามพร้อมจะรับบทบาทสำคัญทั้งในเกมรุกและเกมรับ นี่คือสิ่งที่ทีมต้องการเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลนี้ สุดท้ายก็คือศักยภาพในการพัฒนาและปรับตัวที่รวดเร็ว สุดท้ายมาเรสกาเชื่อว่าเปโดรยังมีพื้นที่ที่ทำให้เขานั้นเติบโตอีกมาก ด้วยความตั้งใจและทัศนคติที่ดี เขาสามารถฝึกซ้อมพัฒนาฝีเท้าและปรับตัวให้เข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว นั่นทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะอนาคตที่โค้ชเชลซีวางใจได้ สิ่งที่มาเลสกาเห็นในตัวชูเอาเปโดรทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่ฝีเท้าแต่เป็นการผสมผสานของทักษะเทคนิคและจิตใจที่เข้มแข็ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมกันเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รับโอกาสในเกมนี้ และทำไมเขาถึงควรรอคอยผลงานจากเขาในอนาคต